สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะศิลป์สโมสรค่ะอยู่กับกลุ่มละครใบ้เบบี้มามนะคะที่สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะมากว่าสิบปีค่ะและแน่นอนค่ะวันนี้นะคะเราจะคุยกับพวกเขานะคะว่ามีเทคนิคอย่างไรนะคะในการแสดงให้ได้จับใจคนดูนะคะไม่รู้ว่าเบบี้บายตะกี้หิ้วกระเป๋าออกไปตอนนี้จะกลับมาได้ไหมคะ โอ้ยมาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีกันได้ไหมคะ อ๋อสวัสดีค่ะแล้วก็ไม่แน่ใจนะคะคุณผู้ชมวันนี้จะคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่าเพราะว่าเขาเป็นแบบละครใบ้พูดมีเสียงไม่ได้เออถ้าทำถามต้องทำยังไงถ้าจะคุยกันนะ อ๋อโอเคคืออาร์ตถามว่าถ้าอาร์ตเนี่ยนะคะจะถามทั้งสามคนแล้วอยากให้สามคนพูดเนี่ยต้องทำยังไงเขาบอกว่าพวกเขาจะต้องยกกระเป๋าให้ขึ้นอ่ะลองดูนะคะ เอากระเป๋าใจช่วยค่ะ อ้าว
โอ้ย
โอ้กระเป๋าดูหนักมาก อาร์ตเหรอคะ คุณผู้ชมเอาใจช่วยอาร์ตนะคะเพราะไม่งั้นวันนี้เราคุยกันไม่รู้เรื่องแน่นอน กระเป๋าหนักๆแบบนี้ โอ้โห ไม่เห็นจะหนักเลย ดูสิคะเนี่ยกระเป๋าจะเบาเอ๊ะทำไมเวลาเป็นเบบี้มาเนี่ยทำไมกระเป๋าถึงดูหนักจังเลยนะคะวันนี้ต้องถามเทคนิคจากทั้งสามคนนะคะทั้งคุณเกลือคุณยิ่งแล้วก็คุณทานะคะว่ามีเทคนิคอะไรนะคะที่ทำให้กระเป๋าเนี่ยดูหนัก แล้วก็ดูเบาได้นะคะเมื่อสักครู่ตอนแรกเนี่ยคือคือถ้าดูหนักเวลาอยู่บนพื้นเนี่ยก็อาจจะไม่ยากเท่าไหร่
อืม
แล้วกระเป๋าก็ดูน้ำหนักเท่ากัน
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเกิดว่ายกขึ้นมาสูงๆแล้วทำให้ดูหนักทำยังไงคะ โอ้โห หนักมากจริงๆช่วยไหมคะ
โอ้โห
มันหนักมากจริงๆค่ะคือทุกอย่างนี้มันอยู่ที่ท่าทาง
เฮ้ย
ระวังนะคะยกไปสูงเดี๋ยวมันหล่นลงมาจะทับศีรษะอาร์ตนะคะ ค่ะคือทุกอย่างอยู่ที่
เขาเรียกว่าเป็นเป็นเทคนิคก็คือใช้กล้ามเนื้อนะครับกับสีหน้าของเราให้มันสัมพันธ์กัน คือถ้าเกิดมันหนักเราก็ทำให้มันตึงนะครับช่วงแขนตึงแล้วก็รู้สึกหน้ามันหนักก็แสดงออกให้มันแบบ มากๆ
ค่ะไหนเข้าเข้ามาใกล้ๆอันนิดนึงนะคะอาร์ตอยากให้ช่วยสอนตอนที่ตะกี้ที่ยกขึ้นมาสูงๆแล้วยังดูหนักอยู่แล้วลากออกไปอะค่ะ
อ๋ออยู่อยู่กับที่
ใช่ไหม
ใช่อยู่กับที่
ใช่ครับอันนี้ใช่ไหมครับ อ่าอันนี้เทคนิคอยู่ที่นิ้วครับนี่
อ๋อก็คือนิ้ว
นี่ครับ
ทำยังไงคะ
ก็ จังหวะที่ตัวเดินหมุน เดินหมุนนะครับนิ้วก็ก็ต้องเปลี่ยนนิ้วขยับนิ้วไปด้วยอ่าใช่ครับอ่าใช่อ่า
ไม่ได้นะคะ อ๋อคือเทคนิคก็อยู่ที่นิ้ว
ต้องให้ร่างกายสัมพันธ์กันครับมันต้องสัมพันธ์กับตัวนิ้วด้วยครับ
อ๋อแล้วแล้วก็จะทำให้เราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าวัสดุนั้นนะคะจะมีลักษณะอย่างไร
ใช่ครับ
นะคะซึ่งการแสดงของ Baby Mom เนี่ยนะคะที่มีกว่าสิบปีแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะเราก็จะเห็นการหยิบเรื่องราวต่างๆนะคะรอบๆตัวนะคะมาสร้างเป็นรอยยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้คุณผู้ชมนะคะเอ่อมีการเปลี่ยนเรื่องราวบ่อยไหมคะ
เออก็เปลี่ยนบ่อยนะครับเพราะว่าเออเรากลัวคนดูจะเบื่อ นะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงเรารู้สึกว่าเออเราเห็นสิ่งรอบๆตัวแล้วก็อยากจะเล่นอยากจะพูดอยากจะเอออยากจะเล่าอย่างเงี้ยครับโดยเฉพาะสังคมไทยที่มีความหลากหลายอย่างเงี้ยก็สามารถนำมาทำเป็นเรื่องราวสนุกๆได้
ค่ะอย่างเรื่องกระเป๋านี่เอ่อเล่ามานานหรือยังคะ
โอ้ตั้งแต่นักแสดงละครใบ้ทุกคนต้องรู้จักกระเป๋าครับเพราะเป็นเบสิกแรกของนักแสดงเลยครับผม
ค่ะ
ที่ในการเล่นแต่ว่านี่เราพอ งานพวกนี้ครับคือมันไม่สามารถเล่นครั้งเดียวแล้วมันดีได้ครับมันต้องเล่นทำซ้ำไปเล่นกับคนดูอันนี้ไม่
อืม ค่ะ
work ตัดออกอันนี้ work ใส่เข้าไปเพิ่มอะไรต่างๆนานานี่ครับ
อือฮึ
มันก็จะทำให้งานเนี่ยมันกลมกล่อมเหมือนคนชงกาแฟครับชงแก้วแรกไม่อร่อยครับต้องแก้วที่หนึ่งร้อยหรือสองร้อยขึ้นไปถึงจะอร่อย
ค่ะ ถึงจะทั้งกลมและทั้งกล่อม
ใช่ครับบางคนนี่อ้วนเลย
ใช่
เพราะฉะนั้นต้องชงบ่อยๆ
อ่าใช่
ใช่ครับ
นะคะก็คือเหมือนกับว่าต้องฝึกฝนบ่อยๆด้วย
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ครับ
นะคะตะกี้บอกว่าสามารถที่จะหยิบยกเรื่องราวรอบๆตัวนะคะ
ครับผม
มาสร้างเป็นละครให้เราได้ชมกัน ฉะนั้นก็มุกก็ไม่มีวันหมดสิคะก็หยิบเรื่องอะไรก็ได้อะ
อ่า อืมก็จริง
อืม ใกล้หมดแล้ว
ใกล้หมดแล้วทำไงคะ
ใกล้
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ต้องหาแรงบันดาลใจใหม่ๆครับ
อ่าครับผมอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจะขายมุกไง
อ๋อ สรุปว่าสามารถซื้อมุกได้ที่นี่
อ่าใช่ครับไม่ต้องไปซื้อ
นะคะมุกเทียมหรือมุกแท้
มุกแป๊กครับ
มุกแป๊กนะคะเอาปล่อยให้มุกแป๊กไปนะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามาคุยกันต่อให้เบบี้มามได้มีโอกาสไปหามุกก่อนนะคะจะได้มาสร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้คุณผู้ชมต่อค่ะ
อืม